แล้วอะ
ทำไมอ่ะ
ฉันเป็นคนก็ดีอยู่แล้วจะพาไปเป็นชะนีอะ
เฮ้ย
โอ้ไม่ไปหรอก
ไม่ใช่ชะนี
ฮะ
ราชินีไม่เข้าใจ
แล้วทีนี้
ราชินีก็เหมือนแบบ
อะไรอะ
เป็น เมียเจ้าน่ะ
อ๋อ
นั่นแหละ
ฉันคนบ้านนอกอะเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเจ้าพูดแบบนี้ <laughs> เจ้าเจ้าเจ้าเคยมีเมียยังอะ
ทำไมอ่ะ ชีวิตนี้เกิดมาไม่เคยมีเมียเลย
แม่เหมือนฉันเลยเนี่ย
เหรอ
ฉันอยู่มาเนี่ยจนอายุยี่สิบเนี่ยก็ยังไม่เคยมีผัวเลย
สาบานขอให้ผัวมีผัวมีเมียใหม่
เข้าใจพูดซะด้วยอะเออพูดดีนะ
ไม่เป็นจริงหรอก
จ้า
ไม่มีจริงนะ ฉันก็ไม่มี
เจ้านี่พูดดีนะจ๊ะ
พูดดี
จ้าเจ้าจ้า
นี่ถ้าอย่างนั้น
ฉันยังไม่เคยมีเลยอะ
ต่างคนต่างไม่เคย
จ้า
กฐินฉันบอกตรงๆว่าฉันถูกชะตากับเธอมาก
เดี๋ยว ฉันตื่นเต้นยังไงก็ไม่รู้ว่าจะมีผัว
ไม่ต้องตื่นเต้นต้องเต้นนะ
จ้า
ฉันบอกตรงๆว่าฉันน่ารักเธอตั้งแต่แรกเห็นแล้ว
เจ้าไม่ลอกฉันแน่นะ
ไม่หลอกไม่หลอก
เจ้าไม่เคยมีลูกมีเมียแน่นะ
ไม่เคยมี
แม่วันนี้ฉันจะมีผัวแล้วนะ
ไม่ต้องบอกเขาหรอกเขารู้แล้ว
เข้าจะได้ดีใจ
เดี๋ยวพาไปล่องใต้
ไปก็ไปจ้า
ไม่เคยรักใครเท่าน้องสาวนุ้ยรักแม่แก้มยุ้ยจริงๆนะนี่พี่รักพี่ห่วงจนใจจะขาดน่ารักชะมัดแม่แฟนของพี่ที่รักคนดีจนล้นดวงใจ
มีหนุ่มมากมายชายตาข้างน้อง
จริงเหรอ
สนางข้าวของเงินทองมากมายจะรักกี่ดวงถ้าใจจะขาดบอกพี่ให้ชัดว่าพี่น่ะใช่คนรวยแค่ไหนน้องไม่ต้องการ
พี่มีแค่ใจมาให้คนดีไม่มีสาเหตุ
น้องไม่เคยปฏิเสธมอบรักนี้ที่ยาวนาน
ทำไมอ่ะ หัวใจของพี่มอบให้คนดีด้วยความคงมั่น
พี่คงไม่ลวงใช่ไหมพี่ลวงห่วงจริงเลยนะ
พี่จะรักน้องทุกคืนทุกวัน
น้องเชื่อคำมั่นสัญญาคนด
ไม่เคยรักใครเท่าน้องสาวนุ้ย
ี รักพี่ใครย้อยจริงๆนะพี่
จะรักถนอมจะยอมทุกอย่าง
จะเชื่อฟังคำทุกคำของพี่
พร้อมมอบไมตรีไม่มีเสื่อมคลาย
พาไปเที่ยวตายเลยจ๋า
จะพาไปใต้
แสดงว่าไปมาทุกภาคแล้วใช่ไหม
ตัวพี่อยู่ไกลใจยังห่วงหาตัวพี่อยู่ไกลใจยังห่วงหาพี่ปรารถนา แม่สาวนุย
ขอเพียงแต่พี่อย่าทำใจอยากขอเพียงแต่พี่อย่าทำใจอยากน้องจะรักให้ผ่านฉันลุย
พี่จะไม่ลวงไม่หลอกล่อนพี่จะไม่ลวงไม่หลอกล่อนพี่รักบังอ่อน แม่แก้มยุย
พี่บ่าวของฉันอย่าทำหน้างอพี่บ่าวของฉันอย่าทำหน้างอคนอะไร
ทำไมอ่ะ
ลาลา
ปากหวานซะด้วย
น่ารักเกินปุยมุย
ฮิเชอ
เจ้าไม่ลอกฉันแน่นะ
หลอกใครเป็นที่ไหนอ่ะ
จ้า
พี่มีแต่ใจไม่คนดีไม่มีสาเหตุ
น้องไม่เคยปฏิเสธมอบรักนี้ให้พี่ยาวนาน
หัวใจของพี่มอบให้คนดีด้วยความคงมั่น
พี่คงไม่ลวงใช่ไหมพี่ลวงห่วงจริงเลยนะ
พี่จะรักน้องทุกคืนทุกวัน
น้องเชื่อคำมั่น สัญญาคนด
ไม่เคยรักใครเท่าน้องสาวนุย
ี รักพี่ให้นุ้ย จริงๆนะพี
จะรักถนอมจะยอมทุกอย่าง
่ จะเชื่อฟังคำทุกคำของพี่
พร้อมมอบไมตรี ไม่มีเสื่อมคลาย
เจ้า ฉันพร้อมเป็นเมียเจ้าแล้วจ้า
พร้อมไหมเหรอ
จ้า
ทำไมพร้อมไวจัง มาจ้ะ อุ๊บโอ้โห
สู้เข้าจ้า จะมีเมีย
โอ้ย จิบจิบ ไปจ้ะ
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง อย่ายอม